สวัสดีครับ FC โอ้พ่อใหญ่นี่เป็นอย่างนี้
สวัสดีครับ
เออปูที่นอนมาลูก
ไม่แหละครับ
โอเค เยี่ยมเลย
น้องจะทำฐานอยู่ตรงนี้แหละ
ดู ครับผม ส่วนทางนี้ปุ้ยเขาก็ให้อาหารเด็กๆนะฮะ ดู
ให้อาหารไก่ด้วยแม่
แย่งคุณยายไม่ได้
เขาแยก
คุณยายตัวเล็กนะฮะ
อ่า ใช่เขาไม่สู้ไง
เพราะว่า
คุณยายเฒ่าแล้ว
คุณยาย ถ้าใครแย่งคุณยายก็จะไม่ได้กิน
หยุด
คนนั้นกินเร็วเนาะ
อืม
กินเร็วมากเลยเนาะ ครบกันยัง
สมาชิกบ้านเราหายตัวหนึ่งพ่อ
ครบกันยัง ไอ้เจ้าพวกนั้นเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมน่ะ
เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห กินเร็วเนาะ ไอ้โทนี่กับไอ้ทางนี่แบบ
อะไรพ่อ
กินแบบเร็วเกินอ่ะ
มันกลืนเหรอพ่อมันไม่ได้กิน
มันเกินนะ
มันกลืน
ไอ้โทนี่
โทนไวมาก
แบบได้นิสัยลูกพี่มาเต็มๆ
ให้ไปตั้งเยอะแล้วนะ
โอ้
คือเหมือนให้น้อยมากแต่ให้เขาเยอะกว่าเพื่อน
เออ โอ้ยแต่ว่าดูคุณยายครับ คุณยายนี่จะ ไม่ทันเพื่อนนะ ต้องโปรเทคคุณยายไว้ดีๆนะ เพราะว่าท่านคุณยายจะตัวเล็กและเวลาจะกินอะไรแล้วคนอื่นเขาก็จะแบบแย่ง คุณยายก็จะ
ไม่มีอะไรกิน
ไม่อิ่ม ส่วนแมวเหมียวก็จะกินอยู่บนบ้านนะครับ ทุกท่านนะนอนบนบ้านโน่น
เดี๋ยวโดนหมาแย่ง
เห็นไหมนะ นั่นคือน้องแมวเหมียวกินกัน
นี่พ่อไปเดียวกลางมุ้งแล้ว
ฮะ โอ้ ทางนี้กลางมุงเสร็จแล้วทุกท่าน
ยัง
เอายังบ่ ก็พา FC มาดู
เร็วยิ่งกว่าฟ้าแตก
ชีวิตในแต่ละวันของพวกเรานะเอาลงอีกสักหน่อยลูก
ฮะ
เอาลงมันลอย
นี่มันไม่เป็นไรเดี๋ยวทำอะไรให้ดู
ลงอีก ฮะ
นี่แบบนี้นะใช่ปะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่แบบนี้ แล้วก็จับตรงนี้ดันลงนี่ แบบนี้
โอเค เอา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนเอกกี้กับพี่บูนะฮะ
ไอ้ตันกับแม่นอนตรงนี้
นอนข้างนอกก็เย็นสบายดีนะ FC
ตอนแรกก็
เราจะนอนในห้องอ่ะ เฉพาะตอนหนาว
ใช่
จะเข้าไปอุดกันในนั้น <laughs> คือจะอุ่นมาก
ร้อน
แต่ว่าหน้าฝนกับหน้าร้อนนี่คือนอนแบบนี้นะ นอนแยกนะครับ แยกใครแยกมัน
แต่หน้าหนาวหนูก็นอนข้างนอก ร้อน
หน้าหนาวยังร้อนอีกเหรอ
หน้าหนาวยังร้อน
อ่ะจิกผ้าพี่ตันมาเรามาอาบน้ำกันลูกมา
พี่ตัน
มาอาบน้ำกันครับพี่ทำอะไรอยู่ กินข้าวอยู่เหรอ อิ่มยัง <laughs> เบาๆหน่อยลูกพอแล้วโอ้โห มา กินข้าวเอ้ยกินข้าวฉันอาบน้ำมาอาบน้ำมา ไปเร็ว จะได้นอนแบบเย็นตัวสบายตัว ไป เมาอะไรมะ กว่าจะถึงที่ ไป อาบน้ำกัน ปึ๊บเปิดล็อกประตู ต้องปิดประตูไว้ กันสัตว์ร้ายเข้าไปปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ล็อกประตูด้วย นั่น ก็ ประมาณนี้นะ FC ก็ยามดึกยามค่ำยามกลางคืน นะพี่บูก็จัดเตรียมที่นุ่งที่นอนส่วนปุ้ยก็จัด ให้อาหารหมาแล้วก็ เก็บเครื่องครัวก็จะขึ้นกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปอาบน้ำเป็นเพื่อนกัปตัน
อาหารไก่ใส่เข้าไปในถ้วยนั่นเด้อ
นะก็ ฝากคลิป นะไว้เท่านี้นะครับ FC ก่อนค่ำคืนนี้ขอให้ FC ทุกท่าน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ Good night ครับผมสวัสดีครับเธอบาย
สวัสดีค่ะ
พี่บูสวัสดีครับอยู่ไหน
สวัสดีครับ
โอ้โหอยู่ในมุ้งแล้วพี่ตันอยู่ในห้องน้ำสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
<laughs> โอเคฮะขอบคุณที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ